สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สิบ เมษายน สองห้าหกสี่ นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับทั้งหมดที่ สี่ ครั้งค่ะ ราคาไม่เพิ่มไม่ลดเท่ากับวันพฤหัสที่ผ่านมาค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ
ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท แปดสิบสี่ สตางค์ค่ะเช้านี้ราคายังไม่เพิ่มและไม่ลดเท่ากับราคาเมื่อวานค่ะ ส่วน spot gold นะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสี่สี่จุดสองศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ การปรับลดลงจากเมื่อวานค่ะ และทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสี่สามจุดเจ็ดเจ็ดห้า ปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสี่หกหก ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง หรือ ห้าสิบ ตังค์ แล้วก็ หนึ่ง บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ
ดูกันต่อในราคาทองออสลิส ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็แม่ทองสุกกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง และราคาทองคำ ดอทคอม ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ